วิธีแก้ขมับตอบ ขมับยุบ ขมับบุ๋ม ปรับรูปหน้าให้ดูสดใสอ่อนเยาว์ สาเหตุของขมับตอบนั้นส่วนใหญ่เกิดจากการยุบตัวของกระดูกและการฝ่อตัวลงของไขมันบริเวณขมับ สาเหตุมาจาก หนึ่ง คนที่มีโหนกแก้มเด่น ทำให้ใบหน้าดูเต็มแต่ขมับเว้า สาเหตุมาจากเนื้อขมับและเนื้อแก้มตอบที่ยุบตัวลง สอง คนที่ลดน้ำหนักให้หุ่นกระชับ แต่เนื้อที่หน้ายุบหายไปด้วย หน้าเริ่มโทรม สาม คนที่เริ่มมีอายุ เนื้อบริเวณขมับจะเริ่มยุบลง ส่งผลให้ขมับตอบ เรามีวิธีการแก้ไขและปรับรูปหน้าสำหรับคนที่มีปัญหาขมับตอบ ขมับยุบ ขมับบุ๋ม ด้วยการออกกำลังกายบนใบหน้า ช่วยให้ใบหน้ามีความอ่อนเยาว์ขึ้น ดวงตาดูเปิดขึ้น สดใส ทรงคิ้วสวยยาวได้รูปมากขึ้น ใบหน้าดูหวาน และยังทำให้โหนกแก้มที่กว้างออกดูเล็กลง ใบหน้าเรียวขึ้น มาเริ่มกันเลยค่ะ ท่าที่หนึ่ง ใช้นิ้วนวดคลายกล้ามเนื้อบริเวณขมับ ยี่สิบ วินาทีใช้นิ้วนวดให้ทั่วหนังศีรษะ ท่าที่สอง วางฝ่ามือที่ขมับ นวดวนๆและยกขึ้น ยี่สิบ ครั้งท่าที่สาม วางฝ่ามือที่ขมับและยกขึ้น อ้าปาก ยี่สิบ ครั้งเสร็จแล้วลูบไปด้านหลังท่าที่สี่ วางฝ่ามือที่ขมับ เอาข้อศอกวางกับโต๊ะ ทำค้างไว้ ยี่สิบ วินาที เสร็จแล้วเลื่อนมือไปด้านหลัง เสร็จแล้วค่ะ ทำวันละหนึ่งครั้งนะคะ ลองทำกันดูค่ะ กดติดตามช่องสวยสุขภาพดีสำหรับเคล็ดลับดีๆจากธรรมชาติ